สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นคำบางน้ำนะครับ วันนี้ก็มาอัดไลฟ์ชี้จุดจ่ายตังกันนะครับ เป็นคลิปวิดีโอย้อนหลังเนาะนะครับ ก็นะครับ วันนี้ผมได้มีพระปากน้ำช่วงนี้ก็ได้เช่าเรื่อยๆหลายๆคนอาจจะเอ้ยคังเล่นพระชื่อคังปากน้ำจะได้เช่าพระปากน้ำบ่อยไหมนะครับ ก็ได้เช่าเรื่อยๆ แต่บางทีก็ไม่ได้ลงผลงานบ้าง บางทีก็เช่าอย่างนี้ครับ สภาพทั่วไปอาจจะไม่โดดเด่นอะไรจะไม่ตื่นเต้นกันก็เป็นธรรมดาธรรมดากันไปนะครับ อย่างเช่นพระองค์นี้นะฮะนี่เลยนะครับ อันนี้เป็นพระผงของขวัญพระปากน้ำรุ่น3ล้วนๆเลยนะครับ ทั้ง3องค์นี่เป็นรุ่น3ทั้งนั้นล้วนๆเลย เอ้ย แล้วราคาแตกต่างกันไหมแตกต่างกันนะครับ ทั้ง3องค์นี้เลยนะครับ นี่คือยังไงนะครับ แตกต่างกันด้วยสภาพ แล้วก็มีองค์หนึ่งที่แตกต่างกันไปเลยนะครับสองนี้ยังเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน แต่องค์นี้เป็นแบบรุ่น3แบบมีเคลือบหลายหลายคนอาจจะไม่เคยเห็น อาจจะหลายหลายคนจะไม่รู้จัก แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงกันนะครับ มาเรามาเริ่มกันเริ่มต้นกันเลยนะครับ พระผงของขวัญพระปากน้ำจะมีรุ่น1 3 แล้วก็ 4 5 6 อะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับ ที่แพงๆจริงๆเนี่ยรุ่น 1 รุ่น3หรือรุ่น 4 ส่วนใหญ่จะเป็นหลักพันมากกว่านะครับ แต่รุ่น 1 กับรุ่น 3 เนี่ยนะครับรุ่น 1 สวยๆหลักแสนถึงหลักล้าน รุ่น 3 สวยๆหลักหมื่นไปปลายถึงหลักแสนนะครับถึงเป็นแสนเลยนะครับรุ่น 3 เนี่ยทั้งและรุ่น 3 เนี่ยจะมีแตกต่างจากพิมพ์รุ่น 1 ก็คือรุ่น 1 จะมีเคลือบกับไม่เคลือบ แต่รุ่น 3 เนี่ยจะมี ตื้น พิมพ์ตื้นนะครับกับพิมพ์ลึก แต่วันนี้พิมพ์ลึกไม่มีนะฮะพิมพ์ตื้นกับพิมพ์ลึกแล้วก็ แบบเคลือบกับไม่เคลือบทั้งพิมพ์ลึกพิมพ์ตื้นนะครับมีทั้งเคลือบและไม่เคลือบนะครับเคลือบรุ่น 3 จะแตกต่างกันไปนะครับมีหลากหลายโซนแต่ส่วนใหญ่จะเป็นโซนแบบเนอะๆหน่อยจะไม่แห้งๆคักๆจะเนอะๆเหนียวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับโซนเคลือบของรุ่น3เนอะนะครับก็ราคาก็อาจจะอัพขึ้นหน่อยนึงนะครับ อ่ะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับปากน้ำรุ่น 3 พิมพ์ตื้นนะครับทั้ง 3 องค์วันนี้ที่เรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ตื้นนะครับอย่างลักษณะสังเกตง่ายๆพิมพ์ท่านจะตื้นถ้าลึกก็จะนูนลึกปึ๊กเลยนะครับจะเป็นลึกๆอีกแบบนึงเลยนะครับด้านหลังยันก็จะเป็นลึกหลุมเป็นลึกหลุมลงไปลึกๆเลยนะครับยันก็คนละแบบพิมพ์ก็คนละแบบกันเลยนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับคนละแบบกันเลยนะครับท่านก็จะมีเนื้อหลายโซนนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นพระสภาพที่ค่อนข้างที่จะไม่สวยบอกกันตรงๆคือสภาพค่อนข้างที่ไม่สวยคือมีกระเทาะด้านบนอะไรเงี้ยก็เป็นเอกลักษณ์หรือว่าเวลาของท่านเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะแต่ว่าพวกนี้คือขอบโดนกระเทาะล่อยๆไปบ้างนะครับแล้วก็ท่านถ้าสวยๆจะมีหน้ามีตาเดี๋ยวดูอีกองค์หนึ่งนะครับอันนี้คือสภาพเริ่มต้นนะครับ อันนี้เนี่ยหลายคนเรียกว่าเนื้อน้ำมันคือยังไงนะครับเนื้อท่านจะเป็นน้ำมันน้ำมันคือเนื้อท่านจะเหมือนใสๆเป็นเหมือนน้ำมันน้ำมันนะครับคือแบบจะดูมันๆนะครับจะไม่ได้แห้งมากนะครับจะไม่ได้แห้งมากนะครับ นี่เห็นไหมดูด้านหลังนะครับแล้วด้านหลังท่านจะเป็นยันอย่างนี้นะครับจะเป็นยันทั้งหมดอย่างนี้เลยด้านมีบนกับด้านล่างนะครับจำฟอนต์ยันนะครับตรงนี้เนี่ยต้องสังเกตดูดีๆนะครับเรื่อง ด้านหลังนะครับฟอนต์ยันบางอันติดบางอันไม่ติดกดไม่ติดนะครับบางอันติดแบบขยับเขยื้อนก็มีนะครับแล้วก็บางอันนะครับอาจจะสึกไปเลยนะครับก็ต้องดูระยะห่างของตัวยันนะครับพวกฟอนต์ด้านหลังเนี่ยพวกฟอนต์ตัวยันจำให้แม่นๆมีชัยชนะไปกว่าครึ่งแน่นอนนะครับเห็นไหมฟอนต์ยัน ด้านหลังนะครับนี่เนื้ออย่างเงี้ยเป็นเนื้อรุ่น3เลยนะครับเนื้อรุ่น3กับเนื้อรุ่นแรกแตกกันอยู่แล้วแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับขนาดรุ่น3กับรุ่นแรกก็แตกต่างกันนะครับรุ่นแรกจะใหญ่กว่านิดๆหน่อยๆนะครับถ้าพอสังเกตได้แต่ว่าถ้าพอมีขอบกระเทาะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็อาจจะดูยากนิดนึงแต่ก็ต้องดูเนื้อกับดูพิมพ์เป็นหลักด้วยกันนะครับนี่เห็นไหมอันนี้เป็นรุ่น3พิมพ์ตื้นนะครับสภาพก็ด้านหลังค่อนข้างสวยแต่ด้านหน้าจะมีร่อยๆนิดนึงนะครับมีหน้ามีตาหน่อยๆนะครับและลองต่อมานะครับก็จะเป็นแบบมีเคลือบแล้วเอาให้ชูให้เห็นก่อนว่ามีเคลือบแตกต่างจะไม่มีเคลือบไงก็จะมีอะไรเนี่ย สีเหนอะๆนะครับปากน้ำรุ่น3ส่วนใหญ่จะเป็นเคลือบแบบเหนอะๆหน่อยนะครับจะเป็นเหนียวๆเหนอะๆไม่แห้งมากนะครับจะเป็นเหนียวๆเหนอะๆแบบโซนโซนอย่างนี้เลยนะครับและทุกอย่างจะเหมือนกันหมดนะครับทั้งทรงพิมพ์ต่างๆอะไรก็แล้วแต่หลังจะมียันเหมือนกันหมดนะครับถ้าแบบเคลือบนะครับอย่างนี้จะมีอาจจะไม่ได้สวยอะไรมากมายนะครับจำระยะห่างฟอนต์ยันให้แม่นๆนะครับเห็นไหมครับด้านบนกับด้านล่างนะครับเนี่ยคือด้านบนกับด้านล่างเห็นไหมเราจะมีช่องว่างระยะห่างกัน ที่ใกล้เคียงกันนะครับเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม นี่ระยะห่างเห็นไหมจำฟอนต์ยันให้แม่นๆนะครับสำคัญนะ ที่ผมไม่ดูนานๆเพราะว่าสำคัญมากนะครับเรื่องทรงพิมพ์ก็บอกไปหลายรอบแล้วว่าสำคัญแน่นอนนะครับท่านก็มีหลากหลายพิมพ์เนาะนะครับแต่ทุกอย่างอยู่ในฟอร์มเฟิร์มใกล้เคียงกันหมดนะครับและเวลามีเคลือบพวกนี้ก็ราคาก็จะ up ขึ้นได้นะครับนิดหน่อยนะครับรุ่น3อาจจะไม่เยอะเท่ากับรุ่นแรกรุ่นแรกอาจจะ up ได้ครึ่งถ้าเคลือบกับไม่เคลือบห่างกันเป็นเท่าตัวนะครับถ้าพูดถึงพระสวยๆนะครับแต่ว่ารุ่น3อาจจะไม่ได้ขนาดมากมายขนาดนั้นนะครับ นี่เป็นรุ่น3แบบเคลือบนะครับก็ได้เห็นการไขข้อสงสัยนะครับก็ยินดีรับเช่านะครับอย่างนี้นะครับอาจจะไม่ถึงกับสวยมากมายแต่ว่าได้เห็นว่าปากน้ำรุ่น3ก็มีเคลือบเหมือนกันแต่ตรงนี้เนี่ย ผมเรียกได้ว่าเชื่อว่าถ้าแกะออกมาเนี่ยเป็นเงาะถอดรูปเลยนี่เห็นไหมเลี่ยมทองแบบมานานแล้วนะครับและท่านเป็นเนื้อน้ำมันด้วยเห็นไหมเนื้อน้ำมันคือยังไงเนื้อจะเหมือนเนื้อใสๆออกน้ำมันน้ำมันหน่อยแล้วตรงนี้เนี่ยมีหน้ามีตาชัดเจนนะครับอันนี้เช่ากับเฮียท่านหนึ่งนะครับเป็นลูกค้านะครับมาแบ่งปันแล้วนี้เนี่ยเลี่ยมทองปิดหลังเฮ้ยหลายๆคนถามว่าเฮ้ยถ้าเลี่ยมทองปิดหลังไม่เห็นยันแล้วจะเช่ายังไงอย่างแรกเลยครับดูทรงพิมพ์เป็นหลัก นะครับด้านหน้าท่านเนี่ยสำคัญมากนะครับไม่แพ้ด้านหลังเนี่ยสำคัญกว่าด้านหลังอีกบางทีก็ต้องแบ่งความสำคัญแต่ว่าทุกอย่างก็ต้องดูโดยรวมนะครับดูพิมพ์เป็นหลักเห็นไหมครับจำทรงพิมพ์ไม่แม่นๆนะครับ10 กว่าพิมพ์เนี่ยพวกนี้เนี่ยอยู่ใกล้เคียงกันหมดนะครับฟอร์มเฟิร์มต่างๆนะครับแล้วก็เนื้อนะครับเนื้อองค์นี้จะเป็นน้ำมันคือบางคนก็บอกว่าเนื้อน้ำมันโซนนิยมอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกอย่างผมว่าอยู่ที่ความสวยแล้ว ปากน้ำเนี่ยแยกที่ความสวยแล้วอย่างนี้มีหน้ามีตาก็จะสวยขึ้นมาเห็นไหมครับเห็นไหม มีหน้ามีตาก็จะสวยขึ้นมาปากหน้าตาปากจมูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สวยมากองค์นี้ถือว่าสวยมากแล้วเป็นเนื้อน้ำมัน พวกเนี้ยนะครับซุ้มม่านต่างๆคมชัดเจนนะครับและเห็นไหมเป็นผนังเลยนะครับลึกมาก นะครับองค์นี้ดูได้แค่ด้านหน้านะครับแต่เราก็ยังตัดสินใจซื้อได้นะครับท่านใดมียินดีรับเช่าแล้วกันเนาะนะครับทุกสภาพมาได้เลยปากน้ำรุ่น1รุ่น3อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่มาได้เลยนะครับผมยินดีรับเช่าตลอดคังปากน้ำจะไม่เช่าปากน้ำได้ยังไงนะครับยินดีมากๆและเป็นพระที่ผมรักมากๆแล้วก็ชอบและศรัทธาท่านจริงนะครับโดย ความชอบเลยเป็นหลักเลยชั่วโมงนี้นะฮะพระขายยากขึ้นแต่หลายๆคนอาจจะบอกว่าพระขายยากเบาซื้อเบาเครื่องหน่อยแต่ว่าผมคังปากน้ำ KP นะครับยังรับซื้อเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไปนะฮะส่งรูปมาได้ ID Line @SK แล้วก็เลข77ตัวได้เลยนะครับก็วันนี้ขอลาไปก่อนเพียงนี้นะครับกับพระผงของขวัญวัดปากน้ำรุ่น3ท่านใดมีรุ่นไหนก็เอามาได้นะครับปากน้ำนี่ผมได้หมดนะครับจะเหรียญก็ได้พระบูชารุ่นแรกหลายแสนนะครับ ก็ได้นะครับไปละวันนี้คังปากน้ำเจอกันคลิปต่อไปชี้จุดจ่ายตังค์นะครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ